สวัสดีค่ะ เผยความเห็นของผู้เชี่ยวชาญและนักวิจารณ์ดนตรี พูดถึงสุดยอด 5 วง K-pop เกาหลี พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลย บอกลาเลิกขาดบุหรี่ บุคลิกดีขึ้น เปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ คนรอบข้างไม่รำคาญ คลิกลิงก์ใต้คลิปแพรไลน์เข้ามาดูรีวิว มาจากช่องนี้มีโปรโมชั่นพิเศษแน่นอนค่ะ มาดูกันต่อกับมุมมองของผู้เชี่ยวชาญและนักวิจารณ์ในวงการเพลง K-pop โดยได้หยิบยกเอา 5 วงที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในเกาหลีมาพูดถึง จะมีวงอะไรบ้าง พวกเขาจะมีความเห็นอย่างไรกันบ้าง มาชมไปพร้อมๆกันเลย มาเริ่มกันที่วงแรก BTS คิมยองแด นักวิเคราะห์และวิจารณ์วงการเพลง ซึ่งสังเกตการตลาดเพลงป๊อปอเมริกันและ K-pop มามากกว่า 10 ปีได้บอกว่า BTS ไม่ได้โด่งดังชั่วข้ามคืน ผลลัพธ์ในแต่ละก้าวที่พวกเขาผ่านมานำพวกเขามายังจุดนี้ ยองแดชี้ให้เห็นว่า BTS คือนักดนตรี ความสำเร็จ และอิทธิพลของพวกเขามาจากเพลงและการแสดงของพวกเขา คิมยองแดยังได้เขียนหนังสือชื่อว่า Review BS ทำความเข้าใจกับดนตรีของ BTS ซึ่งถ่ายทอดมุมมองในเชิงลึกต่อวง BTS 2. EXO อิมจินโม ผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีได้พูดถึงวง EXO เอาไว้ในตอนพิเศษ ฉลองงานรับรางวัล Golden Disc Awards ทางช่อง JTBC เมื่อปี 2018 เอาไว้ว่า พวกเขาประสบความสำเร็จทั้งในแง่ที่วัดจากยอดขายอัลบั้มและฐานแฟนคลับทั่วโลก ถ้าพูดถึงวงการ K-POP ไม่พูดถึง EXO คงไม่ได้ 3. SHINee จอห์น คารามานิก้า นักวิเคราะห์เพลงของ New York Times ได้พูดถึง SHINee ไว้เมื่อปี 2012 ว่าเป็นวงที่โดดเด่นและเจิดจ้า ตอนที่ได้เห็นพวกเขาแสดงบนเวทีที่นิวยอร์กเมื่อปี 2011 โดยจอห์นได้บอกว่าการแสดงคืนนั้นเป็นค่ำคืนที่ทะเยอทะยานและเจิดจ้าที่สุด ผ่านมา 6 ปี แบซอนทัก นักวิเคราะห์เพลงได้พูดถึงวงที่ทะเยอทะยานที่สุดอีกครั้ง โดยเขาบอกว่า SHINee ไม่ได้เป็นวงไอดอล ตอนนี้พวกเขาเป็นแบรนด์หนึ่งแล้ว ทุกๆ ครั้งที่พวกเขา comeback จะมีความแปลกใหม่และมีเอกลักษณ์ของตัวเอง 4. BLACKPINK คิมยุนนา นักวิจารณ์เพลงเกาหลีได้กล่าวว่า BLACKPINK คือผู้นำเทรนด์ใหม่ของวงการ K-POP เธอบอกว่าตั้งแต่ BLACKPINK Debut หลังจากนั้นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีคอนเซปต์ girl crush ก็เพิ่มมากขึ้น พวกเธอมีแนวเพลงฮิปฮอป การเต้นที่แข็งแรง ท่ามกลางวงอื่นๆ ที่มีธีมสดใสน่ารัก และสุดท้ายวงที่ 5 TWICE จองมินแจ อาจารย์ด้านดนตรี ซึ่งเขียนนิตยสาร IZM เกี่ยวกับเพลง ได้พูดถึงอนาคตของ TWICE เอาไว้เมื่อปี 2019 ว่า พวกเธออาจจะเจอปัญหาถ้าไม่ทำเพลงที่แตกต่าง และคอนเซปต์แปลกออกไป เขาใช้คำว่า สิ้นเปลืองและน่าเบื่อ อย่างไรก็ตาม TWICE ก้าวผ่านอุปสรรคมาได้ และยังคงประสบความสำเร็จในปี 2020 กับคัมแบ็กเพลง More and More เป็นไงกันบ้างกับความคิดเห็นของผู้เชี่ยวชาญและนักวิจารณ์ดนตรีที่ยกให้ Blackpink เป็นผู้นำเทรนด์ใหม่ของวงการ K-pop เพื่อนๆเห็นด้วยหรือเปล่า หรืออยากเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้านล่างด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ